สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะครัวคุณติ๋มมาแล้วนะคะ วันนี้ติ๋มไม่ได้พาครอบครัวนะคะ ติ๋มจะพามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ติ๋มทำเนื้อตุ๋นในทำน้ำก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานค่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อตุ๋นอร่อยมากเลยค่ะดูดิ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มเลยนะคะ ติ๋มจะได้มีกำลังใจทำคลิปได้ด้วยนะคะ ดูดิติ๋มจะกินเป็นกะละมังเลย มากินด้วยกันนะคะน่าทานมาก เดี๋ยวมาชมเครื่องดูนะคะ ใส่พริกกระเทียม น่าทานมากเลย สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ ติ๋มทำกินเองประจำเลยนะคะแต่ลืม ติ๋มมันมืดแล้วติ๋มก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ มาชิมดูเลยค่ะ เป็นยังไงอร่อยแค่ไหนนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ โห เป็นกะละมังเลย ติ๋มจะกินหมดไหมเนี่ย ไม่ต้องเติมแล้วนะคะ พอดีเลย อร่อยมาก ไม่หนังแล้วนะคะ หนังในติ๋ม สอนวิธีทำมาลงคลิปไปแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้เลย แคบหมูไร้มันนะคะ เป็นเอ็นตุ๋นนะคะ อร่อยมาก วันนี้ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะคะ โควิดก็เริ่มมาอีกแล้วนะคะ อยากกินข้างนอกก็ทำเองกินได้นะคะ ทำง่ายๆวิธีทำไม่ยากนะคะ ถ้ามีเวลาจะทำให้ดูนะคะ ผักมันก็จะมีคะน้าลูก จิมไม่ได้ใส่ถุงผักนะคะ ความชอบเราไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าถั่วงอกเรางอกเองก็อยากกิน ชื่อไม่อยากกินด้วย <coughs> เขาชอบฉีดสารเยอะ รวบหมดแล้ว จิมกินเยอะมาก ชิมไปแล้วนะคะ บาย เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆจะถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆนะคะ